ยังไอ้เครื่องแบตหมด เอาก็ชีวิตเขาดีอ่ะก็ชีวิตเขาดีจริงไหมล่ะเออก็ชีวิตสาวิตรีเขามีบ้านแล้วบ้านรถเขาก็จะผ่อนหมดเขาจะขายของหรือเขาจะมุดแชทหรือว่าเขาจะมีคนเอาเงินมาให้เขาขายของยังไงอ่ะชีวิตเขาก็ผ่านมาได้แล้วอ่ะก็คือชีวิตเขาได้ก้าวหน้ากูพูดผิดตรงไหนอ่ะ ฮะแล้วกูพูดผิดตรงไหน ก็ชีวิตเขาไม่ได้ถอยหลังชีวิตเขาไม่ได้ตกต่ำก็ชีวิตสาวิตรีตกต่ำหรือเปล่าล่ะ เออ เขามีบ้านใหม่อยู่ เขาไปอยู่ที่ไหนเขาจะได้ผัวใหม่หรือเขาจะได้อะไรเขาจะไปอยู่ยังไงอ่ะเขาชีวิตเขาก็ก้าวหน้านะแล้วพี่พูดผิดตรงไหนอ่ะก็ไม่ได้พูดผิดไม่ใช่หรอ ชอบเอาคนไปแขวนเหลือเกินอ่ะชอบเอาคนไปแขวนเหลือเกินมีแต่ปัญญาที่จะเอาคนไปแขวนเอาคนนั้นไปแขวนเอาคนนี้ไปแขวนอยู่ตลอดเวลาอยู่นั่นอ่ะ อิจฉาเขาเหรอชีวิตเขาดี เขาจะมุดหลังบ้านเขาจะมุดอะไรก็ไม่เหมือนกับไอ้พวกที่มุดแอบเขียนแอบนู่นแอบนี่อยู่ เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เราแค่มองดูว่าเขาชีวิตเขาก้าวหน้าก็ไม่เห็นชีวิตเขาตกต่ำหรือหดถอยชีวิตเขาไม่ได้แบบพังทลายนี่ก็ไม่เห็นมีชีวิตเขาตกต่ำไง แล้วก็พูดในสิ่งที่เราเห็นและพูดในสิ่งที่มันเป็นความจริงไม่ได้ตอแหลไม่ได้โกหกมานั่งมโนมานั่งเขียนนู่นเขียนนี่แล้วก็เอาคนนั้นคนนี้ไปแขวนแล้วก็มโนไปเรื่อยเปื่อย ก็พูดในสิ่งที่เห็นไงก็ชีวิตเขาไม่ได้ตกต่ำไง บ้านก็เสร็จเขาจะได้เงินมาจากไหนได้เงินมาจากการขายของหรือใครจะช่วยเหลือหรือใครจะสนับสนุนเขาก็สร้างบ้านเสร็จเขาก็จ่ายค่ารถเขาก็ผ่อนรถเสร็จ ก็ชีวิตเขาก้าวหน้าไหมล่ะ ชีวิตเขาจะไปเป็นยังไงต่อไปนี้ก็แค่นั่งรอดูกูไม่ได้มาคิดทำลายใครกูไม่ได้มาคิดหาเรื่องใครไม่ต้องมาโพสแขวนด่าใครหรือมาโพสประจานใคร วันๆคิดแต่จะแขวนคนนั้นคนนี้เขาประจานคนนั้นคนนี้เขา ใครพูดไม่เข้าหูไม่เอาไปแขวนเอาไปนั่งด่าเอาไปแขวนอย่างนั้นแหละ ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองฉันมีช่องของฉันคุณมีช่องของคุณคุณจะเป็นอวตารคุณจะเป็นเหี้ยเป็นห่าเป็นเหวอะไรจะเอาใครไปโพสต์ไปด่าไปแขวนอยู่ได้ตลอดเวลาคิดว่าตัวเองเป็นอวตารแล้วคนนั้นคนนี้ทำอะไรเจไม่ได้จะเอาคนนั้นคนนี้ไปนั่งด่านั่งแขวนอยู่ตลอดเวลา ทำได้ตามสบายใจ คนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นคนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยินดีกับคนที่เขาทำสำเร็จหรือว่าเขามีชีวิตที่ดีขึ้นทำไมอะพวกฉันจะยินดีกับสาวิตรีหรือว่าจะมองเขาก้าวหน้าก้าวไกลมันก็เป็นสิทธิ์ของพวกเราถูกป่ะ คุณไม่ชอบก็ไม่ต้องมายุ่งชีวิตของพวกฉันฉันจะยินดีกับสาวิตรีมันก็เรื่องของฉัน อย่ามาก้าวก่ายชีวิตของคนอื่นอย่ามาก้าวก่ายชีวิตของคน เขามีชีวิตเป็นของคนอื่นเขามึงไม่มีชีวิตของมึงมึงเป็นอวตารหรือมึงจะเป็นหาเหวมึงจะเป็นตัวเหี้ยตัวหาตัวอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีความสุขก็เรื่องของมึง ต่างคนต่างอยู่ค่ะต่างคนต่างอยู่ค่ะ ไม่เมานะคะแขวนแล้วบิดเบือนใส่ร้ายเพราะเป็นอวตารเลยคิดว่าไม่มีใครเอาเรื่องได้ จะแขวนให้ใครด่าจะแขวนเอาใครไปแขวนเอาใครไปว่าหรือจะเอาใครไปทำหน้าตลกทำหน้าเกลียดหรือไปดูถูกอะไรไปดูถูกใครก็ได้ ใครออกความเห็นอะไรก็ไม่ได้ พี่แนนก็โดนดูถูกพี่แนนก็โดนว่าพี่แนนก็โดนแขวน ทำไมคุณมีสิทธิ์เอาคนนั้นคนนี้เขาไปนั่งแขวนนั่งด่ากันได้อะ ฉันไม่ได้เอาพวกคุณมานั่งแขวนฉันไม่ได้เอาคุณมานั่งด่าฉันไม่ได้มาพูดถึงพวกคุณเลย เรียบร้อยไปแล้วค่ะ เอารูปหน้าสาวิตรีเอารูปเขาไปนั่งแขวนเอารูปเขาไป เขาเคยไปยุ่งวุ่นวายอะไรเปล่าอ่ะก็ไม่พวกเราอยู่ในส่วนของพวกเราเราจะพูดยินดีกับสาวิตรีหรือจะมองความก้าวหน้าของเขาเราจะมาพูดในความเป็นจริงของเราอ่ะ อันนี้คือการพูดคุยของพวกเราในกลุ่มของพวกเราและในพื้นที่ของพวกเราพวกฉันพูดในพื้นที่ของพวกฉันฉันทำยูทูบเบอร์มาฉันมีสิทธิ์ในพื้นที่ฉันไม่เคยไปก้าวก่ายในช่องของพวกคุณฉันไม่เคยไปละลาบละล้วงหรือไปเม้นด่าหรือไปคอมเมนต์อะไรในช่องของพวกคุณ เพราะฉะนั้นให้สิทธิ์ซึ่งกันและกันอยู่ในพื้นที่ของตัวของพวกมึงเองอย่ามาวุ่นวายอย่ามาก้าวก่าย หาทำมาหาแดกของตัวเองไป มึงไม่ได้อยู่ยงคงกระพันหรอกกูไม่รู้ว่าลับหลังมึงเป็นคนแบบไหนลับหลังมึงอาจจะเป็นคนแก่ใกล้ตายหรือว่าลับหลังมึงอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ทำไมมึงต้องจองเวรจองกรรมกับเขาไม่เลิกไม่ลามึงจะรักอีแตนหรือมึงจะอวยใครหรือมึงจะทำอะไรมึงก็ทำไปสิทธิ์ของใครสิทธิ์ของมันอย่ามาก้าวก่ายซึ่งกันและกัน แต่ละคนโดนข่มขู่แต่ละคนโดนข่มขู่จะเป็นอวตารและสามารถจะไปข่มขู่ว่าจะไปเอาคนนั้นเอาคนนี้จะไปขุดคนนั้นจะไปขุดคนนี้จะทำตามอำเภอใจโดยที่คิดว่าจะเป็นอวตารแล้วจะเอาใครมานั่งขุดเอาหน้าประจานนั่งแฉเนี่ย ไม่ได้มานั่งทำยูทูบเบอร์ไม่ได้มานั่งไลฟ์สดทุกวันก็ไม่ได้มานั่งปัญญาอ่อนมานั่งไลฟ์สดทุกวันมานั่งเขียนนั่งประจานคนนั้นนั่งแขวนคนนั้นคนนี้เขา เก่งชิบหายจะแขวนเนี่ย สภาพคนนั้นเอาสภาพคนนี้เขามาเอามานั่งบูลลี่นั่งดูถูกหนังหน้าคนนั้นหนังหน้าคนนี้สภาพกูเป็นอย่างนั้นสภาพกูเป็นอย่างนี้แต่ตัวมึงเองสภาพมึงอะดีขนาดไหน สภาพมึงดีขนาดไหนย้อนกลับไปส่องกระจกย้อนดูหนังหน้าตัวเองก่อนชอบเอาคนนั้นคนนี้มาบูลลี่นั่งสภาพ พี่ดีจ้าสวัสดีจ้าทั้งด่าทั้งว่าด้วยคำหยาบๆคายๆแล้วยังหาคดีให้เขาอีกให้เขาเป็นทุกข์ถ้าทำด้วยความบริสุทธิ์จะคงไม่เป็นไรแต่นี่ทำเหมือนกับโกรธมากๆโกรธมาเป็นหลายๆปีคอยจับผิดอยู่คนคนเดียวจริง ความอิจฉาเขาไปเยอะเลยนะเสียไปแล้วนะ พวกมันทำตัวเป็นเก่งเป็นอวตารทำไมวะเออ ป้านาย สวัสดีจ้าป้านายสวัสดีจ้า PTM พี่รุน อะไรนะพี่รัน คุณนายตื่นสาย รุนสมรใช่ไหมเนาะ พี่รันสมรเหรอ ข่าวๆเป็นไงบ้างอ่ะทีเนี้ย ข่าวๆเป็นไงบ้างล่ะตอนเนี้ย โอ้ยมีแต่เรื่องมีแต่ราวนะ ทำข่าวข่าวน่ะตัวเองเก่งจริงอ่ะไปทำข่าวข่าวที่มันมีสาระมีนู้นไปนู่นน่ะสาระนู้น เออ